ยังไม่ได้
ขอความเมตตาให้พี่พจน์เปิดคอร์สสอนพิเศษดูพระ เปิดสอนคิดค่าใช้จ่าย ผมจะสมัครเรียนคนแรกครับ
พี่ไม่ได้เป็นคนแรกเพราะตอนนี้สมุดผมครึ่งเล่มมาเต็มไปหมดแล้ว เขามาลงทะเบียนที่ออฟฟิศผมอ่ะ ครึ่งครึ่งเล่มอ่ะ
ใช
นะตอนนี้
่
มีมีคนมา ลงลงชื่อไว้บางส่วนนะครับเนาะ บางคนก็เขียนว่าอยากให้สอนพระเนื้อแบบพระเบญจภาคีเฉพาะสมเด็จบางขุนพรหมบางผมก็เดี๋ยวก็มา ถ้าพี่มีโอกาสเข้ามาพี่มาลงชื่อกับเจจีได้เลยนะครับบอกว่าลงชื่อ เอ่อ
ลงทะเบียนเรียน
เอ่อลงทะเบียนเรียนไว้ครับนะเดี๋ยวผมจะพอนั้นปุ๊บเดี๋ยวผมจะเรียกทีเดียว นะครับเนาะตอนตอนนี้เดี๋ยวผมต้องทำรีโนเวทตัวอาคารให้เรียบร้อยนะครับเนาะ <coughs> ก็เหมือนกับ ได้ศึกษาเรียนรู้กันนะแบบจริงจังเอาพูดตรงๆนะ
ใช่
จะไม่ใช่แบบไปพูดคุยกันแล้วมันก็ผ่านไปวันๆไม่ใช่นะครับ บางคนก็มาลง ยังมีลงยังมีลง แบบเรียกว่าอะไรอ่ะชุดพระเนชินเลยนะผมยังเอ้ยมีคนชอบแบบพระเนชินก็ยังมีนะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ เราก็อยากสอนคนให้แบบดูเป็นไปเลยเหมือนกันนะบางทีอ่ะความรู้สึกเรามันก็ได้ดีดีไปเฉพาะกิจไปเลยอย่างเงี้ย
อาคารรีโนเวทเสร็จเมื่อไหร่ครับ
น่า น่าจะเริ่มอีกไม่กี่เดือนเนี้ยเดือนนึงเดือนนึงก็น่าจะเริ่มรีโนเวทแล้วนะ ตั้งใจไว้ปีนึงนะฮะต้องไม่เกินเลยครับ
อ่า
แต่ว่ายังทำงานได้ปกตินะเพราะเราแบ่งโซนกัน
ใช
เราแบ่งโซน renovate ก็
่
renovate ทั้ง ยาวไปเลยฮะนะฮะมันก็เป็นเป็นการ
ใครเห็น
ทำงานแบบอนาคตอีกมุมหนึ่งนะครับ
ค่ะ ใครเห็นว่าก่อสร้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งตกใจว่าปิดหรือเปล่านะคะ
ไม่ปิดนะครับไม่ปิด
ไม่ได้ปิดนะคะ เปิดทำการปกติเลยนะคะ แต่ว่าอยู่ในช่วงรีโนเวทนะคะ อาคารด้านหลังนะคะ อาจจะปิดไว้โซนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังทำงานได้ปกติ
มันจะสลับปรับเปลี่ยนไป
ใช่ ปิดวันเสาร์เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ